สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ นี่ค่ะคมพันธุ์ตัดหญ้ามาให้น้องกินค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ นี่ค่ะ มาดูน้องแมวกินหญ้าค่ะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ พี่น้องเบิ้งค่ะโอ้สวยสดงดงามเลยค่ะ น้องกวางไม่กินเหรอลูก น้องกวางมากินหญ้ามาลูกมา นั่นนั่นนั่นเขากินหญ้ากันไปกินหญ้าไปลูกไปไปกินหญ้ากับเขานะไปไปไปกินหญ้าเด้อนั่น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 หญ้าเขียวๆอ่อนๆนะลูกดูค่ะ น่ารักมากเลยค่ะโอ้ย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 น่ารักจังเลย หนูไม่กินเหรอลูก กวางไปกินหญ้าไปลูกไป น้องกวางไม่อยาก หรือเปล่าวันเนี้ย นั่นกวางไปกินหญ้าไปกินหญ้าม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 านี่เห็นหญ้าไหม ถ้าเขาได้เข้ากินเขาน่าจะเข้าไปนอนค่ะน้องกวางนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูน้องแมวกินหญ้าสวยๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ อุ้ยน้องกวาง เกรงใจคนอื่นบ้างสิลูก ดูค่ะ กวาง หนูเป็นคนตัวอ้วนกระปุกลุกนะลูกหนูต้องออกมา อืมนี่ค่ะ กินข้างนอกลูกกินข้างนอกกินข้างนอก อย่าเข้าไป เพื่อนวงแตกเลยค่ะ น้องกวางเข้าไปวงแตกเลย นี่ค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ น่ารักทุกตัวเลยค่ะ น้องแมวกินหญ้าค่ะ ดูเขาทำความสะอาดขนให้เพื่อน อร่อยไหมลูกหญ้าอร่อยไหมคะน่ารักน่าเอ็นดูเลยค่ะ พี่ดูแลน้องค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ น่ารักจริงๆ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ